คุณหมอทำอะไรกัน
กินน้ำ
ไม่นะ
น้อยหน่าหาของอยู่
ไม่นะ
น้อยหน่าหาของอยู่ไง หาของ
บ่
พ่อก็เนี่ยโอ้โอ้ตรงนี้เนี่ย น้องชื่ออะไรสรุปเบบี
ผู้ชาย
ชื่อ
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชาย
หนูอยากได้น้องเป็นผู้อะไร
ผู้ชาย
เพราะอะไร ก็หนูมีโซซี่แล้วไง ก็หนูมีโซซี่แล้วเป็นผู้ชาย ไม่เจอ แม่มีแคลแคลแคล อยู่ในมือไหนก็มีอย่าเพิ่ง เดี๋ยวนี่แม่มีแคลแคลแคล มองกล้อง เอาไหมคะ
เอา
เอาค่ะ
แคลอะไร
แคลอะไรแคลอะไร
เดียม
แล้วหนูจะเป็นเด็กดีไหม
เด็กดี
ดื้อได้ไหมคะ
ไม่ดื้อ
ถ้าดื้อโดนอะไร
ตัวนี้
โดนตีตรงไหน
นี่
เอาแคลไปแล้ว ไอ้อ้วนต้องแปรงฟันด้วยนะเดี๋ยวเตือนด้วยนะ เอาไปอีกแล้วอ่ะ
พ่อขอกินนะ แบบนี้ไปโอ
อดเลยวันนี้ไม่มีของเซ็ง
้
อุตส่าห์เก็บหน้าไว้ให้เป๊ะ ฉันละงง
cushion ไป หรือเขาซื้อกันหมดละ
เซ็ง
สวอตก่อนสวอตมึงเนี่ยสวอตโชว์ก่อน
แต่ว่า มันน่าจะวัด
ชาวอต cushion เหรอ
แต่ว่าตัวฉัน
cushion ใช้ดีป่ะ
มือฉันอ่ะ
ฮะ swatch ของหนูไปหนูมีของหนู
ตัวฉัน ไม่เอา
เอาจาก swatch ของแม่เหรอ
ตัวตรงแม่
ไม่อยากเล่นของเด็กเหรอ
ไม่เล่นของเด็ก
เพราะว่าโตแล้วเหรอ
ตัวแล้ว
กี่ขวบแล้วคะ
5 จบ
<laughs> จวบแล้วเหรอ1 ขวบเอง10 เดือน
10 เดือน5 เดือน
ผมน่ารักมากเลยค่ะเริ่มยาวแล้วด้วยค่ะหน้ามาก็เริ่มจะใกล้ละใกล้เข้าตาละจะตัดก่อนไปออสทีหนึ่งอีก2 อาทิตย์เนี่ยต้องโดนสอย เก็บผมค่ะ
ได้จ้ะ จะไปดึงไหม
ต้องโดนสอยผมหน้าม้าค่ะ
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้เดี๋ยว
จริง
เพราะว่าไฟช็อตหนูเคยไฟช็อตหรือยัง
ไฟช็อต
เหมือนที่มังกรพ่นไฟที่บิ๊กสอนอะ เนี่ยแหละสาเหตุไฟช็อตอะที่มัง เนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บอีกนิดนึงค่ะให้เป๊ะใช่กรอบหน้าไงโชว์กรอบหน้า
แม่
เห็นเปล่า
จะดึงไหม
เอาอะไรเอาติ๊กเกอร์อะไรเดี๋ยวเขาจะได้ส่ง
ติ๊กกับ
เอารูปอะไร
ติ๊กโจมัมเน่นังดอ เย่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 
แปลด้วย พูดเลย <laughs> เอาสติกเกอร์อะไรอุ้ยแว่น เฮ้ยเอาอะไรอีก
เยียบ
เอายีราฟนี่
ตัวดาว
ยาวคอยาวนะแล้วหนูชอบอะไรหนูก็บอก
ดับเยียบ
ชอบยีราฟนะ
ตัว ดับดับดับแบะ
ชอบแพะด้วยแล้วชอบอะไรอีกคะ
ดับ ดับดับ ดับอนุ
ฮะ
ดับอนุ
คืออะไรอ่ะ
ดับอนุ
<laughs> พูดอะไรอ่ะ
ดับอนุ ดับอนุ
แปลหน่อยทุกคน ชอบปลาวาฬไหม
บาวัน
เอาไหม เอาปลาวาฬแล้วมันกระโดดยังไง
ตุ่ม
แล้วหนูร้องไห้ทำไมเวลาดูปลาวาฬ
ยง
หนูร้องทำไมเวลาดูปลาวาฬ
ปะปะ
เอออย่าไม่เอาแม่พ่อบอกสอนแล้วบิ๊กสอนแล้วนะมังกรกัดลูกหมู3 ตัวหนูรู้แล้วใช่ไหมที่บิ๊กสอนอ่ะ เออ ยังจะเล่นอีก เอาสิให้ช็อตตักตีตัวเดียวเปิดแม่เปิดให้ดูไหมไฟช็อตยังไง เดี๋ยวให้บิ๊กมาไล่ฟังไหมมังกรอ่ะ เอานะ ให้บิ๊กเอามังกรที่แหวนมานะ
เป็น
แล้วมันจะไม่กลัวหรอ
ตัว
เออ เรียกอุ้ย
บิบบี้ระวังนะ
เออพี่ระวังมังกรนะ
ระวังมังโดนนะ
มันน่ากลัวไหมคะบอก
น่าดู
มันเป็นยังไงคะ
มีหัวเรา
โอ้ยร้อนอยู่ยาวๆแล้วเป็นยังไงอีกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเล่าให้เขาฟังเป็นยังไงอีก
มังกรเป็นไง
ว้ายมาแล้ว เนี่ยแหละเนี่ยแหละ เนี่ยแหละเอาอีกไหม ฮะ
ตัด
มันกัดหัวโมเน่ไปแล้วอ่ะพี่
อุ้ย
เฮ้ยมีลูกลิงมาเตย เฮ้ยลิงเห็นใช่ไหม เอ้ยเอาลิงอีก
มังดอน
เอาอะไร
เอามังดอน
เอามังกรค่ะแล้วตามด้วยลิงไหม อ่ะมังกรเสร็จตามด้วยลิงนะ เนื้อ1 ถึง 3มันมาโอมเพียงก็ได้
โอมเบี้ยงโอมเบี้ยง
โอ้โห
เกิดอัวมันได้แล้ว
โอ้โหเอา
ดัดแม่
ไม่กระถั่วหมูนี่แหละถ้าจะเอาอีกต้องโอมเพียงค่ะ
โอมเบี้ยง อมเบี้ยง
ปิ๊งปิ๊งแถมปิ๊งปิ๊ง
บิงบิง
ยิ้มหวานค่ะ
ตักตัก อม ตัวยาวๆตัวยาวๆปูยาว
อืม เป็นมัง
ตัวอะไรตัวอะไร
ๆมึง
ตัว
หมดเลย
โดนหัวยาวๆ
บอกพี่สิเป็นยังไง
มึงอ้วนมึงอ้วนมึงอ้วนหัวดาวดาวมึงอ้วนหัวดาวดาว
มันน่ากลัวไหมคะ
เนื้อตัว
หรอแล้วใครเล่าให้หนูฟัง
ปิ๊ก
อืม พี่กลัว
แม่เปิดนี่
แม่เปิดอะไรคะ
มึงโดน
ไม่ต้องดูในนี้ต้องขอพี่ในนี้
อันนี้
อ่ะเปิดมังกรนี้พ่อมีป่ะแม่เปิดแบบไหนแต่ไม่ต้องให้พ่อเสกมาก่อน
เดี๋ยวพ่อเปิดมังกรให้
ก็เปิดมังกร มังกร มังกร
<laughs> ขอร้องเปิดเป็นรูปดิเปิดอย่างนั้นเขาก็ได้เห็นคลิปดิ เปิดในนั่นน่ะ
เชิดมังกรอ่ะ
มังกร มังกร
เขาไม่ได้
มังกร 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 มังกร
นี่
โหนั่นแหละที่บอกไง อืม พี่บอกไง ไม่ได้เรื่องเล่นๆนะ
แล้วมันพ่นไฟด้วยนะ
อืม
เนี่ยเนี่ย เนี่ยมังกรทอง
อันนี้ต้อง
ฮะ
อมเบี้ยง
อ่ะเอาเพียงอ่ะลอง
เออ
อมเบี้ยง
ต้องนั่งมองกล้องมันจะมามัน
อมเบี้ยง
ต้องมองกล้องของมันถึงจะออกมา
อมเบี้ยง อมเบี้ยง
โอ้ย
ฮี ดูมังกร
ดูอีกเหรอ
หรือเราจะ cushion นิดนึงเพราะเราหาอะไรไม่เจอหรือว่ามันอยู่บนหลังตู้นั้นแม่ดูดิแป๊บนึงดิแม่ดูมังกรให้พี่ๆดูมังกรก่อนอ่ะดูไปพอเปิดมังกรลูกดู
มังกรนี่พ่อเปิดให้ นี่มังกรฟ้า มังกรทอง
บิ๊กก็มาเห็นแล้วคอยดู นี่ไง นี่ไง ก็บอกมันอยู่ใน นี่ไง พ่อมาเปิดดิ
ระวัง มันติดไอ้นั่นข้างๆอ่ะ
เออ
โมเน่โมเน่เดี๋ยวหนีบมือมานี่มา
นี่ไงเขา ทำของแกะชอบแกะพัสดุให้
นี่ไง นี่ไง
เออ ติดโมเน่
เอาไว้ไม่
แม่จะทานะมันเป็นเจ้าของแบรนด์นะ
มังโดน
เดี๋ยวมันก็ออกมาข้างนอกอะโทรหาบิ๊กดูสิให้บิ๊กเล่าให้ฟังไหมไม่ได้โทรหาบิ๊กให้มา
มังโดน
อ่ะโทรหาบิ๊กนะนางตรงนี้นางตื่นแล้วตัวบิ๊กหลายฟังตัวเดียว แล้วโทรหาบิ๊กนะ
บิ๊ก วันนี้จะบิ๊ก บิ๊ก
เนี่ย
จ๋า
มังโดนอะมังโดน มังโดน
มังกรเหรอลูก
มังโดน
มังกรใช่ไหม แต่คลิป
อีบ
มังกรเดี๋ยวบิ๊กเปิดมังกรให้หนู
อีบ
นางตรง
ดู
มังโดน
นี้นะ
มังโดน
ใครเขาไปสั่ง
แล้วหนูไม่ได้ดูแมวเลยใช่ไหมวันนี้
กระโดด กระโดด
น้องโซ่เนี่ยบิ๊กเอาดูแมวไหม
ดูแมว
มาเมื่อกี้วันนี้น้องโซมาหานาบิ๊กด้วยนะน้องโซได้เห็นแมวเนี่ยเห็นไหมนี่ตัวเนี้ย
แมว
อุ้ยแปงแปง แปงแป
ลูโน
ง
่
แปงแปงคะ
หนูชอบไหมเอาไหม บิ๊กให้หนูเอาไหม
อีบ อีบอะอีบ
อีไปไหน
อีบ
อีไปไหนหนูต้องพูดอย่างนี้ว่าอีไปไหน
อีบไปไหน
อีบนอนอยู่ อีบนอน
ข้อแหละอีบิตี้
ตัวอีอีบเด็กเด็ก
ข้อแหละอีบอีที่ ข้อแหละอีบอีที่ แต่บอกก่อนเขาจะได้พาให้ไปดู
พูดสิจะให้ ข้อแหลกอีพีตี
มีอ้วนมีอ้วน มีอ้วน
บอกก่อนว่าจะดูอีฟไหมดูอีฟไหมครับ
ข้อแหละอีอย่าไปวางนะต้นก็ไปเลยนะ ข้อแหละอีบิตี้ อ่ะพูดกับเขา
พูดสิ
เขาจะได้สั่ง
ข้ออะไรนะ
ข้อแหละอีบิตี้
เนอีจีอีบจี
เออ
นี่ไงอีฟอยู่นี่ไง
เออ
อีฟคิดถึงไหม
หนูไปไหนมาล่ะวันเนี้ยบอกเขาไปสิ
ไปเที่ยวมา
ไปกับแม่
มีสวนดัด
อืม
โอ้ไปสวนสัตว์เหรอ
บิ๊กไปด้วย
ที่ไหนอะ
อีไปด้วย
อ๋ออีฟไปด้วยเหรอ
นี่ไปวันไหน
ไปวันไหนอ่ะไม่ต้องให้อีฟไปหรอกอีฟดื้อ
แล้วไลฟ์สดไหม
หมอดี หมอดีอีฟ
เออไม่ต้องไปอยู่บ้านไปเลย
หมอดีดี
อืม
หมอดีอีฟ
อยู่บ้านไปเลยบอกอีฟอีฟดื้ออยู่บ้านไปเลย บอกอีฟเลย
อีฟอยู่บ้านไปเลย มัน
อ้าว
อ้าว
เล่นคนเดียวไปเลย
เสียใจอ่ะ
เล่นคนเดียวไปเลยโอ้
บอกแล้วที่กูหาเป็นไงเนี่ยกูมีเธอเนี่ยแล้วกูหาไม่เจอเลยมันจะเป็นไปได้ วางเขาก่อนวางเขาก่อนวางเขาก่อนบอกหนูทำงานก่อนไปบอกหนูทำงาน
ไปแล้วนะ
หนูจะมีอันดอน
หนูหนึ่งเด้อก่อนนะ
ทำงานแล้วหนูรักใครหนูรักใครครับ
หนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อ
ห้าเด้อแปดเด้อ 10เด้อ
ทำงานสนุกไหม
ทำงานมีความสุขไหมคะ
น้ำดุ
มีความสุข
เหนื่อย
แล้วหนูรักใครนะบิ๊กจะไปแล้วหนูรักใครครับ
ไม่
รักแม่
แม่ค่ะอยู่กับแม่
หนูรักใครนะครับ
รัก
ค่ะ
อี
แล้วแม่น่ารักอีฟนะทุกคนทำงานแล้วมีความสุขกันใช่ไหมคะ
เอา
แต่พูดให้เขาฟังเข้าใจเพราะว่าไลฟ์ไปด้วยค่ะลูกเดี๋ยวเขาแคปไปเขาจะเข้าใจแม่ผิด
ทำงานมีความสุขไหมครับ
วันนี้ทำงานมีความสุขไหม
มีความสุขไหมคะที่ทำอยู่ มีความสุขไหมคะ
ดี
บอกเขาไปแล้วบ๊ายบายเขาก่อนนะ
บายบาย
ขายของก่อน
สวอตก่อนสวอตก่อน
โอเคอะไรวะ
เอาบอสก่อน
สวัสดี
เอาอะไรมั่ง
โอ้โหเนี่ย cushion แล้ววันนั้นใช้เบอร์1อ่ะน่าเพราะว่าไม่มีแล้วอ่ะแล้วดูดิอยู่เป็นร้อยซองอ่ะร้อยซองพันซองหมื่นแสนซองอยู่ตรงเนี้ย
อัน
เฮ้ย
แม่
ฉันใช้เบอร์1อ่ะวันเนี้ยคือฉันแบบหมดอ่ะ cushion นะ เพราะหาไม่เจอมันไปไหนอ๋อหนูจะทำอะไร จะทำอะไรจ๊ะ ซาอะไร
สวัสดี
สวอตนะ
ขาย cushion ไหม
ใครเอา50 บาทกด1
ขาย cushion ไหมอ๋อ
เป็นไงสีสวยปะ
แบบนี้
เป็นไง
เป็นไง
แบบนี้ อันนี้ด้วย
อันเอาไปให้พ่อแก่แม่หน่อยพ่อมานั่งตรงนี้แก่แม่หน่อยหนึ่งนะหนึ่งนะได้เปิด50ก่อนระหว่างนี้
เดี๋ยววางไว้วางไว้
ครบสีวันนี้ แล้วสวอตเป็นยังไงเนื้อเป็นยังไง
เหนื่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหนื่อยอย่างนั้นค่ะ แม่ดูสิครบปะ หนูจะพูดเหนื่อยไปเรื่อยไม่ได้นะคะลูกเดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
เหนื่อย
เขาจะเข้าใจผิดนะจ๊ะคือชีวิตก็มีความสุขไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
เอ้าแล้วเป็นอะไรคะชีวิต
เด็ก บ่เด็ก
แม่แกให้กันชีวิตมีความสุขไหม
บ่เด็กไอ้หนุ่ย
มา
บ่เด็ก
วางตรงนั้นเดี๋ยวพ่อไปแกะให้นั่งตรงนั้นแหละ หนูสวัสดเลย พ่อเปิด cushion 50ให้พี่ก่อน
อุตส่าห์นอนกันมาถึงทุ่มครึ่ง แม่แกะก็เป็นไหมแม่แกะเป็น
โอเคมาแกะ
แม่เด็กไม่เป็น
เป็น
Pearly Pink 50มาแล้วนะ
แม่เด็กไม่เป็น
50มาแล้วขอ90ออเดอร์เดี๋ยวไปนี้กันเดี๋ยวไปตากัน โมเน่แกะ
นี่นี่นี่
ว้าว
Pearly Pink อันนี้พ่อแกะให้ไหม
50 บาทจ้ะอะผิวพ่อบอกเบอร์หน่อย
ผิวขาวเบอร์1ผิวขาวเหลือง 1.5 ผิวกลางๆเบอร์2ผิว2สี 2.5 ผิวแทนผิวเข้มเบอร์3ครับ
ใช้ดีมากเธอล็อตใหม่ล่าสุดใหม่เติมทุกเดือน ไม่มีของค้างสต็อก
เพิ่งผลิตเลย
ฉำๆ
มีไม่เย่อะนะบางสีใกล้หมดแล้ว
ก็เลยหมุนไปขายอายแชโดว์และอายแชโดว์เข้าแปลว่า cushion จะหมด อันนี้นี่
รีบซื้อก่อนจะหมด50 บาท
คนละ1เด้อนะจ๊ะวันนี้ก่อนนอน50 บาทแต่ขายกันไป3 วันแล้วใครยังไม่ได้เก็บ3 วันที่แล้วให้ส่งฟรีด้วยจ้ะใช่2
เดี๋ยวพ่อแกะให้ไหม
ซองให้ส่งฟรี
ไอ้
ถูกต้อง
นี่ไงได้แล้วบายสวัสด
มาแต่ว่า
ใช่ใช่2 ซองให้ส่งฟรีด้วยเอาไปเลย
สวัสดสวัสด
อ่ะแกะดิพ่อแกะดิ
พ่อแกะให้มา
เอาอะไรจะสวอต เอาสวอตเลย เออไปอีก60 คนเดี๋ยวไปเปิดอันนี้ต่อเลย ใครอยากลองลองได้สวยจริงๆวันนี้ฉันใช้เบอร์1เพราะฉันหาไม่เจอว่าฉันตู้นแม่บ้านเก็บไว้ไหน
อ้าว
สีอะไร
เปล่าแกะผิดด้าน อุ้ยสวัสด
แต่ว่า